สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ มาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมนายพีระเดช สุยกระเดือง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นตัวบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับยังคง ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาลักษณะเช่นนี้นะครับก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮายังคงมีอากาศหนาวนะครับอากาศหนาวโดยทั่วไปนะครับลมอาจจะมีลมลมแห้งได้เป็นบางช่วงบางเวลานะครับก็บ่ได้แห้งเบิดมื้อนะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งนะครับเมฆน้อยนะครับแสงแดดก็ค่อนข้างจะ จัดนะครับแต่ก็บ่ได้เฮ็ดให้มีอากาศร้อนนะครับเนื่องจากว่ามีลมเย็นๆพัดเข้ามาคลายความร้อนได้นะครับสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดสกลนครก็บ่ได้ตรวจพ้อกลุ่มฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมื้อนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็มี อากาศหนาวโดยทั่วไปนะครับท้องฟ้าโปร่งนะครับเมฆน้อยนะครับมื้อนี้นะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้า ก็ทรงๆหรือว่าอาจบางพื้นที่อาจจะมี ลดลงได้เล็กน้อยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียสก็อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวนะครับส่วนบริเวณยอดภูนะครับอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดยอดภูอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วงนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรายังคงมีอากาศหนาวโดยทั่วไปนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ไปนำนะครับเพื่อป้องกันการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้ รักษาความอบอุ่นให้ร่างกายอยู่เสมอนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน